แฟนไปเที่ยวคุณแพรรี่หวงไม่ค่อยนะคะถ้าเป็นฟอร์ดไม่ค่อยมันก็แล้วแต่คนด้วยเป็นฟอร์ดไม่ค่อยเพราะว่าฟอร์ดไม่ไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิกอย่างเงี้ยไม่มีเขาไม่มีดิฉันน่ะไม่ค่อยห่วงแฟนดิฉันห่วงคนอื่นมากกว่า <laughs> แต่แฟนไม่ค่อยห่วงแล้วเขาไปกับใครเขาก็รายงานตลอดที่นางโทรมาวันนี้ไม่ใช่รายนางจะขอไปเที่ยวแต่ก็ดีนะเขาไปไหนเขาขอนะถ้าเขาไปไปแบบเขาเขาจะขอเรื่องที่แบบว่าที่เขาไปที่เขารู้ว่าเขาจะต้องไปแบบเหมือนไปไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องมีดื่มบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยเขาจะขอแต่ถ้าไปแบบทั่วไปเขาไม่ได้ขอนะ
หลังจากที่เห็นคลิปเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยแหมก็ต้องยกให้คู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ความรักเนี่ยหวานหอมแล้วก็เติมน้ำตาลให้กันทุกวันจริงๆครับสำหรับคู่ของแพรรี่ไพรวัลย์กับฟอร์ดนั่นเองครับคุณผู้ชมเรื่องของการหวงหรือไม่หวงเนี่ยอันนี้เนี่ยแพรรี่พูดชัดเจนมากสำหรับฟอร์ดเนี่ยบอกว่าไม่หวงเลยนะเวลาไปไหนทำอะไรเนี่ยบอกตลอดนะครับเป็นเด็กน่ารักนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกว่าถ้าจะมีการดื่มแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรแบบเนี้ยฟอร์ดเองก็จะมีการบอกแล้วก็รายงานแพรรี่ตลอดนั่นเองดังนั้นเนี่ยเวลาไปไหนทำอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่สำหรับแพรรี่นั่นเองนะครับส่วนความหวานของคู่นี้ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเลยเติมน้ำตาลทุกวันนะครับคุณผู้ชมปลูกต้นรักทุกวันโตขึ้นทุกวันหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามเขาดาวถอยหลังกับฟอร์ดกันนะครับว่าจะมาเจอแพรรี่เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ล่าสุดเนี่ยเห็นมีกำหนดวันมาแล้วแหละนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยได้มีการช่วยกันทำมาหากินเพื่อที่แพรรี่เนี่ยตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านใหม่หลังใหญ่รั้วเสร็จแล้วลงต้นไม้แล้วเหลือแค่ตัวบ้านเท่านั้นนะฮะฟอร์ดก็จะมีการมาไลฟ์ขายทุเรียนเนี่ยด้วยกันกับแพรรี่นะอันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามความน่ารักกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันก่อนครับคุณผู้ชมความน่ารักแพรรี่เองบอกว่าไม่หวงฟอร์ดนั่นเองครับ
แฟนไปเที่ยวคุณแพรรี่หวงไม่ค่อยนะคะถ้าเป็นฟอร์ดไม่ค่อยมันก็แล้วแต่คนด้วยเป็นฟอร์ดไม่ค่อยเพราะว่าฟอร์ดไม่ไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิกอย่างเงี้ยไม่มีเขาไม่มีดิฉันน่ะไม่ค่อยห่วงแฟนดิฉันห่วงคนอื่นมากกว่า <laughs> แต่แฟนไม่ค่อยห่วงแล้วเขาไปกับใครเขาก็รายงานตลอดที่นางโทรมาวันนี้ไม่ใช่รายนางจะขอไปเที่ยวแต่ก็ดีนะเขาไปไหนเขาขอนะถ้าเขาไปไปแบบเขาเขาจะขอเรื่องที่แบบว่าที่เขาไปที่เขารู้ว่าเขาจะต้องไปแบบเหมือนไปไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องมีดื่มบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยเขาจะขอแต่ถ้าไปแบบทั่วไปเขาไม่ได้ขอนะ เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าแบบไปกับเพื่อนเนี้ยอาจจะต้องมีดื่มบ้างนิดหน่อยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาจะขอถ้าไปแบบมีดื่มมีอะไรบ้างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจเขาเขาอยู่กับเพื่อนสังคมเพื่อน เขาก็มีเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเขาแต่ว่าชีวิตเขามัน มีหลายส่วนมันก็เหมือนกันนั่นแหละเขาก็เป็นแค่ ส่วนหนึ่งของเราชีวิตเราก็มีหลายส่วน มันต้องมองให้เห็นนะคะชีวิตคู่ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งคนเราชีวิตมันมีหลายส่วนเขาก็มีพ่อแม่ ใช่ไหมมีเพื่อน มีเยอะอะคนเรามันมีมัน มีหลาย part หลายส่วนมันต้องเข้าใจ มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะ ถ้าไม่เข้าใจมันก็จะยุ่ง นะ มีความชื่นชอบส่วนตัว เราไม่ชอบเราก็ต้องเข้าใจเขาเราไม่ชอบเขา ก็ต้องชอบเขาก็ต้องเข้าใจเรา <coughs> ใช่ไหมทุกคน เข้าใจไหม เออมันไม่ใช่ว่าคนเป็นแฟนกันมันจะต้องแบบ มัน จะต้องแบบ ตามกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ มันไม่ได้เรื่องไหนที่มันไม่ได้เป็นปัญหาเป็น ความชื่นชอบเป็นรสนิยมส่วนตัว ที่มันไม่ได้เป็นที่เรามองแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาเราก็ต้องเข้าใจเขา เราก็ต้องเข้าใจเขา เช่นแฟนดิฉันเขาจะเป็นคนชอบเที่ยว เขาเป็นคนชอบเที่ยวเขาเป็นคนชอบ สังคมกับเพื่อนชอบความสนุกเขาเป็นวัยรุ่นอยู่เขาชอบสนุกรักสนุกชอบปาร์ตี้แต่กับเพื่อนนะนะไม่ได้ปาร์ตี้แบบเข้าผับเข้าบาร์เขาไม่ได้เข้าอย่างนั้นนะ ชอบไปเนี่ยอย่างเงี้ยไปดูบอลดูแข่งรถ ดูคอนเสิร์ตอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจเขามันเป็น feeling ของวัยรุ่น เราจะไปห้ามเขาไม่ได้นะ ไปห้ามเขาไม่ได้นะ เราไม่ชอบมันก็เรื่องของเราเราไม่ชอบเราก็แค่ไม่ไป อันไหนที่เราไม่ชอบจริงๆเราไม่ไปเราก็ไม่ไปแต่เราจะไปห้ามเขาไม่ให้เขาไปมันไม่ได้ ไม่ได้มันเขาเรียกมันเป็นรสนิยมความชอบส่วนตัวของใครของมัน อืม ใช่ไหมทุกคน ชบาดูอะไรอ่ะ ชบาดูอะไรอ่ะลูก ชบา ชบา เก้าร้อยคนที่ทำอะไรกันอยู่คะสามทุ่มแล้วเนี่ย สามทุ่มแล้วทำอะไรกันอยู่ ที่เขาบอกเขาโทรมาแล้วดิฉันไม่รับไง ดิฉันไม่รับเพราะว่า ดิฉันกำลังอันนี้อยู่